สวัสดีเพื่อนๆชาวคลิกไทยแลนด์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเค สิ่งที่จะต้องมีนะครับ ก็คือ Serial Key นะครับ ที่สามารถใช้ได้กับปลั๊กอินที่ท่านโหลดมานะฮะ ในที่นี้นะครับผมยกตัวอย่างเป็น Zombie Click ต่อจากวิดีโอที่แล้วนะฮะที่เรายกตัวอย่างเป็น Zombie Click นะครับ แล้วผมก็ดึงคีย์ของ Zombie Click และปลั๊กอินของ Zombie Click มาแล้วนะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาทำการแตกไฟล์ตัวโปรแกรมกันนะครับ โอเค ให้คลิกขวานะครับ เลือกไปที่แยกไปที่ Multi Clicker 2.4.8 นะครับ ครับเขาก็จะมีโฟลเดอร์อย่างนี้มาให้นะครับ เราก็เดี๋ยวมาคลิกเข้าไปเลย เรารันโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะฮะ เป็น Multi Clicker 2 นะฮะ แล้วก็ขีด Win นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวรันนะครับ ให้ท่านนะครับทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อรันโปรแกรมขึ้นมาได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะฮะ สวยสดเลยทีเดียวนะครับ และคราวนี้นะครับ ให้เรานะฮะจำที่อยู่ของปลั๊กอินกับปลั๊กอินให้เราที่เราโหลดมาให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง ผมจะทำให้ดูนะฮะ โอเค ให้เลือกนะฮะ ครั้งแรกให้เลือกไปที่ไฟล์ก่อนนะครับ และทำการโหลดไฟล์นะครับ เมื่อกี้นะครับผมเอาไว้ในเดสก์ท็อปนะฮะ ในโฟลเดอร์การใช้งานโปรแกรมนะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะเจอปลั๊กอินของเราให้ท่านกดนะฮะ แล้วก็ Open ครับ ตอนนี้ก็จะมีหน้าจอขาวนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะฮะ ให้ท่านนะครับ add ไฟล์นะครับ หรือ add เว็บไซต์ที่ท่าน add เมื่อกี้นะฮะ โหลดเข้ามาเมื่อกี้นะครับ มาใช้นะฮะ เห็นไหมครับ ท่านก็จะเจอ Zombie Click ที่ท่าน add เมื่อกี้เข้ามานะครับ ให้ท่านนะครับ คลิกแถบดำตรงนี้นะฮะ แล้วกดโอเคนะครับ ก็จะมีหน้าต่างโชว์ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะฮะ ให้ท่านนะครับคลิกโอเคไปเลยนะครับ และให้ท่านนะครับกรอก user นะฮะ ที่ท่านใช้สมัครของเว็บ Zombie Click นะครับ นะครับ และนี่ครับสำคัญมากเลย Serial Key นะฮะ ซึ่งในวิดีโอที่แล้วนะครับ ผมได้สอนวิธีการขอ Serial Key ไปแล้ว ท่านก็นำนะครับ Serial Key ตรงนั้นนะครับ มาใช้ในการกรอกเข้าไปในปลั๊กอินนะฮะ โอเค ตอนนี้นี่ผมก๊อปมาแล้วนะครับ ผมจะก๊อปมาไว้ที่ปลั๊กอินเลย คือการก๊อปมาที่ปลั๊กอินเนี่ย เราจะคลิกขวาเพื่อ paste ไม่ได้นะฮะ เราจะต้องกด Ctrl V นะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็กด Start โอเค Start ได้เลยนะครับ มาดูกันว่าปลั๊กอินจะใช้ได้ไหม นะครับ ในบางเว็บหรือบางปลั๊กอินนะครับ จะมีการ ทดสอบ ความปลอดภัยนะครับ คือการมาให้เราคีย์ รูปภาพความปลอดภัยนะครับ ในที่นี้ผมจะคีย์รูปภาพความตามปลอดภัยนะครับ โอเค แล้วกดโอเคเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อโปรแกรมได้ทำการเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ เราก็จะเห็นเป็น balance ของเราหรือว่าเงินที่อยู่ในบัญชีของเราครับ ที่อยู่ในเว็บนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับก็อาจจะมีการถามของทางเว็บไซต์นะครับ คือถามอะไร ถามรูปภาพที่กลับหัว เห็นไหมครับ รูปภาพที่กลับหัว รูปไหนครับ ท่านว่า แต่สำหรับผมเนี่ยรูปนี้กลับหัวนะฮะ ผมก็กดรูปนี้นะฮะ เพื่อรอรับเงินนะฮะ โอเค เห็นไหมฮะ ถ้าผมกดถูกนะฮะ จำนวนคลิกก็จะขึ้น เห็นไหมฮะ เนี่ยรูปที่2นะฮะ ตอนนี้ตามจริงตรงนี้เป็น1นะครับ ถ้าผมกดรูปตรงนี้นะฮะ ถ้าผมกดถูกต้องก็จะคลิกอันดับที่2 เห็นไหมฮะ คลิกทั้ง2ครั้งแล้วนะฮะ ตอนนี้มีอยู่ที่34คลิกนะครับ ให้ท่านทำอย่างเงี้ยไปอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ แต่บางปลั๊กอินเนี่ยจะไม่มีแบบนี้นะครับ จะไม่มีรูปภาพให้คลิกกลับหัวอยู่อย่างนี้นะฮะ จะเป็นเฉพาะบางปลั๊กอินเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ถ้าเขาเสร็จ ถ้าทางโปรแกรมเนี่ยสามารถ คลิก โฆษณาของเว็บไซต์นั้นๆแล้วเสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นคำว่า done นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีนี้อาจจะขึ้นคำว่า done อย่างนี้นะฮะ คือการคลิกแล้ว หมดแล้ว นะครับ จะขึ้น status ว่า done อย่างนี้นะฮะ โอเค การคลิกโปรแกรมนะฮะ อาจจะมีความเสี่ยงได้ นะครับ รบกวนว่าถ้าท่านจะทำการใช้โปรแกรมช่วยคลิกจริงๆ ให้ท่านทำหลายๆเว็บนะฮะ เพื่อเป็นการรองรับความเสี่ยงนะฮะ จะทำเป็น100เว็บ 200 เว็บก็ยังได้เลยฮะ เพราะว่าเราจะได้ไม่เสียเวลาแค่เว็บใดเว็บหนึ่งนะครับ นี่คือ หนทางที่จะสามารถหารายได้ กับทางเว็บคลิกโฆษณานะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ผมก็ทำการ สอน ทุกท่านนะฮะ ถ้าท่าน ไม่เข้าใจหรือยังไงนะฮะ สามารถติดต่อมาทาง inbox ทางแชทของกลุ่มเราได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ